ครับ สวัสดีครับ
ครับ
นี่ก็ของมาถึงอีกแล้วนะครับผม ของอย่างก็ ของป้าเจี๊ยบนะครับ
ผมไปเชียร์ครับ
ป้าเจี๊ยบส่งมานะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับเอาแกะเลยเนาะ
ครับผม
มา เราแกะดูนะครับ ของนี้ก็ น่าจะเป็นอะไรก้อนปอง ไม่ปอง
ขนม
นะครับ เอาแกะซอยได้ไหม ของเพิ่งมาถึงครับ
อืม
โอ้ ห่วย ไม่ออกครับ นี่ โอ้ นี่แต่ ขนมเลยครับ นี่ เดี๋ยวนะเอามาวางทำเรียง เราถ่ายรูปด้วยอ้าว เป็นขนมทาโร่นะครับ นี่ก็จะเป็นขนม ขบเคี้ยวครับให้พี่แสน นี่ครับ ขนม โอ้หลายอย่างครับ
นี่อะไร อ่านไม่ออก
ขนมอะไรหรอครับนี่ครับ นี่ก็จะเป็นถั่ว อะไรนี่
ตัวบักอ่ะ
ถั่วปากอ้าครับ ขนมอะไรครับนี่ ปลาอะไรปลาหวานบอก
ปลา อืม
อ้าว ถั่ว โอ้เยอะครับ
เดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวก็มีครับนี่ก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปครับ โอ้ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเอามาข้างหลัง อันนี้ขนม ขนุนอบกรอบครับ โอ้เยอะเลยครับนี่ เยอะมากเลย นี่ก็จะเป็น
ไอ้
อย่างนั้น อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรโดโซะครับนี่ ผมโดโซะ นี่คุกกี้ครับ คุกกี้ แล้วก็ เตี๋ยวเรือ เนาะ
ครับผม
เตี๋ยวเรือครับ เยอะมากครับขนม พี่แสน ครับ โดโซะ เยลลี่นะครับ
แป้งครับ
แล้วก็แป้งครับโอ้ป้าเจี๊ยบส่งแป้งมาให้ด้วยครับผม ครับแล้วก็ เป็น ขนมสับปะรดอะไรเชื่อม ไส้สับปะรดนะครับ ก็คุกกี้ครับ คุกกี้ หลังนี้ก็จะเป็น ขนมนะครับ
ขนม กับก๋วยเตี๋ยว
ขนมกับก๋วยเตี๋ยวครับ หลังต่อไปนะขั้นตอนแกะตะกร้านะครับ นี่ก็น่าจะเป็น แคนตาลูปนะครับใช่ไหม
ใช่ครับ
แคนตาลูปฟอง
แกะ ไม่ใช่
แคนตาลูปหรือว่าอะไรเขาเรียกกัน
แตงไทยเปล่าวะ
แตงไทยหรือว่า ผมว่าน่าจะเป็นแคนตาลูปนะครับ เลย โอ้เละเลยนะครับ เขาเรียกอะไร
แกจะลุกไหมเนี่ย
แคนตาลูปแล้วครับนี่
ไอพี่แสน
มีของพี่แสนนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะ ไปล้างนะครับล้างทำความสะอาดแล้วก็จะไปป้อนพี่แสนนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปล้างก่อนนะครับผม
ครับ
ครับ ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณป้าเจี๊ยบนะครับเนาะครับที่ส่ง เครื่องอุปโภคบริโภคมาให้นะครับทุกอย่างนะครับแล้วก็ผลไม้พี่แสนด้วยนะครับก็ ต้องขอขอบคุณป้าเจี๊ยบมากๆนะครับผมขอบคุณมากครับ